กว่าป้าตัวเท่านี้จะไม่ชูคนคงไม่มาถึงนี่ไหม สู้จริงมึงปลำปลำซานุ
รู้วันเรื่องเด็กกระดุนชูคนวันนี้
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงวันนี้วันเกิด
วันเกิดว่ะ
พี่คิงครับอย่าแต่รมผมไม่มีเจตนาทำอย่างนั้น ผมทำอะไรก็เลยไม่เชื่อทำยโทนี้เมืองโน้นไม่เชื่อ จู้ต้องโง่มาก่อนทำไมกูจู้ทำเพิ่มมาตามจงจุดไม้ไป ตรงเปล่าไปนี่ ชู้เร็วจิตใจชู้ไม่ปรารถนาดีต่อผู้ชู้บาทเอา มากไปไม่มากอย่างน้อยโดยช้ำมีเลยขนาดถอยหลังถอยออกนะ กว่าป้าคุณนังกดกัดควันกอนกูยากไอ้ดอกเปินกว่าป้ามามันอยากนุ่มเมและราได้พบตาไม่เพ่พี่น้องครับยี่ห้อไอ้เมืองพี่น้องรู้ใช่ไหมครับมันไม่กลัวใครไม่ลงใครหน้าไม่เหมือนพอมันกูสู้ทุกคนไอ้ตัวเล็กนี่ก็กลัวมากเลยไม่ได้แค่หาไอ้เว้ยไอ้เว้ย ไอ้เว้ย ไอ้ได้ตัวเล็กแม่มึงคอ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 งเลยอย่าคอไอ้เว้ยเว้ย ไอ้เปรตนี่แม่เตี้ยขับไอ้ตัวของกูเตี้ยบอกยนใต้ห้องแม่ใต้เลยควยแข้งใต้เลยจักเล็กๆเดียวใต้แล้วไม่ออกแล้วหัวกระดอ ที่ตียกเขาบอกยนเชียใต้ร่องตีตาบามึงแม่ตะกูไม่ตายติดมืออย่านับตื้อกูไปป้ามตาบาเคยพอนี่ทุบตายจริงเงิน
มันไม่ใช่ลูกกูมาสักพักนี่
แล้วปลาจำขวาป้าว่าไม่ย่างถูกหน้าปอกไอ้พันนำหลังถ้วยเพชรมาเยอะแกงไอ้พันมาด้วยเยอะ คนเราทำไมของเด็กเท่าแถวนี้พระปดาเด็ก มีแล้วก็พกกระไดตัวถามึงขวาผ้ามองไม่เกี่ยวหนู ที่เดียวความน่าใจไม่ออก ชาติเปรตมึงถอยไปนั่งที่เดิมทำเท้าไอ้แบบนี้ตรงนี้ดินพอมึง ว่าปีนี้ตายเอาตายเอาตายแบบนั้นบอกตีตัดถ้ามึงชิงรองตีที่ตีเลย บอกใครในใจมึงนึกกี่ยุ่งมั่งมา ว่าในใจมึงนึกกี่ยุ่งมั่งไหมหรอ
หรือแกกูไม่รู้หรอก
มือกว่าบอกใครต่อยตายเลย
แลกเล่าหนุ่มปานาคือกูอยู่
มึงทำไมคือเลือกกำเปล่าเลย จะไปนั้นตัดคือออกเพื่อตัดคือออกแล้วลังคาไม่พลัด
เหยียดเมมบานปรามปนนะ
ปนีตาบาเมืองเราเตี้ยงกันกับเชี่ยวว่าเพราะอย่าใช้อารมณ์ใช่ไหมทำเพื่ออะไรเก่ง นี่มึงกำมือบอกจนกูกำมือเอ็กจนเลยเพื่อ นะ เช็คอะไรมึงแข่งบอกจนมึงถึงคอยเล็กจนกูล่ำเล่ว่าข้าวจมไม้เท่าไอ้ปนีเพื่อไปล่ำรูวันเมมึงว้าว บอกเคยมันได้เนี่ยผมไม่รู้
อ๋อ เดี๋ยวมันได้เนี่ยกูรู้มึงได้เองแต่มาใจบายดิ
กูช้ามาอะไรเท้าเฮ้ กันไม่ได้เท้าก็มานั่งในตะนองเข่งเดี๋ยวว่าเชงร้องโอเคถ้ามันไม่เล่นกูเล่นเชง
ก็แล้วฮะ
เฮ้น้องรามพอไปดีวะไปไหนไปตัดจะไปไหนไปพอไหนเป็นนี่นี่ไอ้มือเห็นมันจะได้ขาดทุนได้ขาดทุนได้แค่ไม่ใช่ใบดิ มันไม่บายกัน กลัวเลยมึงทำไรอย่าไปปรำในขาดทุนเสียเฉยเลย ตีเด็กขาดทุนตายติดร่างเท้าตีคนดีกว่าป้า ทำไรมึงต้องปีคลอ อะไรบอกเคยบอกน้องเก่งกันพวกเราทำไรกันตรง
อย่าไกลครวน ยังไกลครวนว่าก่อนจะจนอย่าเฉย
ไม่ปักเล่งไอ้ไปดีละคอแล้วกู ถ้าเราไปเราจะทราบได้ไง พี่มึง ทราบได้ยังไงทราบมาเพื่อครับ แม่สั่งนักสั่งหนาว่าถ้าเจอผู้ชายหนุ่มที่ไหนขอดูทรงอกทุกคนมีปานแดงรูปเราจับจันไหม ยังไม่ได้ดูทรงอกคุณเราแล้วไปได้ไงแล้วไปดูไปเลยแล้วไม่เลยเจ้าปัดนี้เลยไม่เล่ข้อง ก็ปัดนี้เลยน้องรามาทุนบอกว่าในก็เลยเข้าไปขอโทษน้องเรานั้นแล้วปลดลูกดุมเสื้อเล่ส่ง3 เม็ดไอ้ทองว่านะได้ลูกเอาลูกล็อกแม่ทุกชกนะ เจ้าพอดีไปปลดลูกดุมเสื้อเล่เพื่อนชกไอ้มุกเกิดมุกยักษ์ไป ว่าเพื่อเอายกกันพื้นตามใจมึงไปนั่งที่เดิมนะ ไปนั่งที่เดิมแต่เพื่อนอย่ามาคนโมโหกูมั่วอยู่ ถ้าอยากอีกกินข้าวไม่เลยเชิญ แต่ถ้ามาไปนั่งไม่ไปนั่งมือตายตัวเดียวใจกว่าพระอยากกูข้าวบางคว้าไปข้างที่แปดนะลุดมาภายนี้นี่ ถ้าไม่ไปนั่งที่เดิมตายตัวเดียวกูตีข้าวบางคว้างไอ้ทองคว้างลูกคว้างเมียกันตีไอ้พี่นี่ข้าวบางคว้างเลย บอกใคร มึงเข้าไปเจรจาเองเพื่อ
ไปโอ้ปักแล้วมาเอาดังมันมาบ้าอยู่
ไม่ชั่วหนักตัวบางคว้างชาชาพี่ร่างอย่างเลย ปัดเพื่อครับน้องรำมาปัดเพื่อ ผมไม่ได้ดูถูกคุณเราคนนี้ผมไม่ไปไหนหรอก ผมมีวิธีการแล้ววิธีน้อย ควังนะมึง จะหาเรื่องท้าทายเขาด้วยเขามีโทสะ จะท้าเขาชกต่อย ชกต่อยปัดพระคนเราอย่างนี้ไปต่อยเฉยๆไม่มีเหตุผลต่อยได้มี บอกว่าในเมื่อเขาตอบปัญหาบอกจนเราไม่ได้หลีกทางให้พ้นหน้าผมเสียใจที่มาคุยกับเขาไร้สาระประโยชน์ เหตุผลบอกว่าผมไม่อยากจะอยู่ใกล้คนที่ชื่อราหูหรอก เพราะชื่อราหูนี่เป็นชื่ออบมงคลใครๆก็รังเกียจอบมงคลจะมาเป็ดเพื่อนเรา ท้าทายมาหลีกทางให้ไกลๆหน่อย แต่ท้าก็ไม่ไป ถ้าเขาไม่ไปบอกเขาจะต้องเจ็บตัวแน่เจ็บตัวไหนๆทำไมได้ผมจะชกหน้าเขาฮะชกหน้ามันมีมือมันชกกัน จะชกต่อยกันก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าก่อนชกต่อยนั้นก็ถอดเสื้อออกเสียก่อน เหตุผลพระโดในการชกมวย เมื่อถอดเสื้อออกเลยพี่เบิงครับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวสังเกตดูที่กลางเพชรอกเขาด้วยมีปานเอกรูปเราจับจันไหม เป็นนี้คุ้มค่าไหมลงตัวเจ็บตัวนิดหน่อยเท่านั้นอ๋อไหนพ้นฉลาดจริงไอ้รามาโทษนะมึงกูยอมรับ อยู่ให้มันก็เลยถ้ามันต่อยได้ถอดเสื้อเลยเนาะก็มีปานเอกรูปเราจับจันไม้เก็ตหน้าออกมัน ครับเอาเลยน้องจัดการเลยทำตามแผนและถ้าหากว่า พวกเขาโดนมันชกต่อยผมหลายๆคนนะเบิงผมจะสู้ไหวเลยไอ้เมืองอย่างตัดคอนไม่เคยถูกเอ้าแต่น้องเมย์ ตัวต่อโตไม่พลือถ้ามันรุ่มละความว่าคงไอ้รุ่มกันมากอะไรตัวปั้นพลือมันซี่เราทราบมาไม่ต้องรู้ไอ้ต่อหน้าต่อเดียวมึงกันนั่นทำไมรุ่มมัน กูไม่ไกลนัด ยอดยาคนขี้คลาดแหม่ม พลื้อกันไม่นัดไม่รู้กูไม่ใครบายมึงอ๋อ ไม่บาย ค่ายพลื้อแล้วแล้วมาลุกลงรถไม่รู้วันพลื้อวันนี้เจ็บควัน เจ็บควันแต่เขากัดกันแต่เปรตมันประกัด เกิดเป็นชายตั้งแต่ไม่โชว์เผื่อนแม่มซ้ำตัดไอ้เปรตในมาแดกสักคืนนะอย่าทำให้ดูมือวายมันร้อยเลยอะไรนะ คุณตอบปัญหาบอกยนผมไม่ได้แน่นอนนะครับคุณราหูไม่ได้เราเก็บไว้เถอะขอบใจมากเพื่อนขอบใจ เสียใจที่มาคุยกับคุณนานไร้สาระอ้าวเป็นงั้นไป พูดแบบนี้ก็สวยที่ได้รัง เพราะนั้นหลีกทางให้พ้นหน้าผมได้โดยเร็วที่สุดก่อนที่อะไรต้องมีอะไรมันจะร้ายแรงกว่านี้อ้าวน่ากลัวเว้ย มีอะไรอารมณ์นั้นที่มันเปลี่ยนผันในกระกหันแบบนี้ นายมันชื่อเราเราลืมไปชื่อเราไปชื่ออัปมงคลคุยนานๆไปกันนี้อัปมงคลแปดเปื้อนเราแน่นอนแล้วเพราะชื่อนายชื่อบัดซบ ไม่เคยได้ยินผ่านหูมาที่ไหนใครมันชื่อราหูเช่นนายหรอก แล้วเราชื่อเราเป็นหนักบนกระบาลนายได้ไงวะในรามเช็ดถาม ฮะ พ่อแม่เราชื่อไปเราแบบนี้ชื่อเขานั้นไพเราะนั่นเลยชื่อไปรามาชุนนั่นคือยักษ์มัน ว่ากันเลยที่เวทเมม
เราไอ้ปริการุนขึ้นเมืองชุ่มแล้ว
มาว่าน้องมาว่าชื่อเรามันชื่ออำชุนชื่อยักษ์ชื่อมันอย่าไปครับ ตายออกไปตามมันคู่ไอ้โอ้ยใครๆแม่มันน่าออกคาดขี้
ขี้กราด
ไอ้บอกใครไอ้ตับพื้นเทียนกูไม่ได้ปีคอกูปิดพูดไป
ไอ้ไรก็
ปิดพูด
ไอ้เลยเรา
ปิดพูดเวทแม่มพูดปิด
โอ้ ว่างั้นนั่นจ้าปิดพูดนั่นพูดปิดนะ
ตู้ก็มานั้น
ตู้แล้วนะตู้เด็กการุน
ถ้าเราไม่ออกไปจากที่นี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในรามาทุนเราจะชกหน้านายเอาสิ นายแน่จริงนายลูกพ่อลูกแม่จริงชกหน้าเราเชิญ โชว์ไม่เอาพันธาชกละกลัวอะไรมันก็เฮ้ยขวาผ้าเฮ้ยชกเฮ้ย ก็ไปลุกควายพันธาชกมาช่วยอยู่ตับเปื้อเฮ้ยบอกกันนะองโคงนำบันพื้นท่าวานโคงเด็กเทวานเล่าเช่นนี้ว่า อีชกอีต้อยอะไรไม่มีปัญหากูไอ้แค่นี้เปรียบไปชกกันเปื้อไม่เชื่อเปรียบออกเปรียบกันไอ้เอาชกไอ้มาช่วยมาเคยชกกับบ่าวมือมาตอกชกกับบ่าวเจ๊งเลือดแต่กวยแข้งยืนโน้ยกำลังใจเอาเลย
แม่มาการุนกันแม่ปัญญากันนู่นนะ อย่าไปเปิดจกสร้างครูเรื่องเช็ดเรื่องยืนโหให้กำลังใจน้องนะ
กูชกแต่ชั่วนะเขาไม่ว่าบ้า
กายน้องชกไอ้ปีโอ
เว้ยแม่งเว้ยโตยังออกเปรียบเด็กขาดทุนไม่ไอ้คนเนี่ยไปได้พ่อตัวขาดทุนเปรตนั่นแหละ คำเดียวว่ามึงขาดทุนไม่เป็นไม่ดีกูป้าอยู่ตั้ง28 ปีขาดทุนนี่กูไม่เคยเร็วในขาดทุนนะอยู่เอาไปแข่งกันนะหนุ่มคมเคยเลยขาดทุนนะอย่าไปเนยกูข้อแม่ไม้ถ้าช่วงคนขาดทุนนี่ไม่เอาแม่ไม้แม่กากก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไม่ได้พอได้กินผัดเป็ด
หยัดแมวกวนแล้ววะ แม่กาก๋วยเตี๋ยวเรากินใจผัดเป็ด
เอามากินผัดเป็ดเพื่อขนมจีนน้ำแกงปูแต่พี่นุ่งก็มารวยเลยควรมันมากควันเลยกูเลย ไปทำเท่าได้ขาดทุนลาวแต่ต่อมึง แกไม่หลีกทางไอ้เราแน่ๆเราไม่หลีกหรอก ถ้าไม่หลีกนายจะต้องเจ็บตัวนี่ไง
มึงช่วยอย่าไปโดนเล่นคว้านนะหนู โอเคแต่ไอ้กูเข้าไปตบไอ้ปลีนู่นดิ มึงปั่นเปลือยเรามาชนมึงพูดคนมาพูดมาอะไรเปล่า
อ้าวทำไมแบบนั้นนายไก่
มึงตาน้องเราชกใช่ แล้วใช้ตัวเล่นเครื่องทุนเร่งอ่ะ
ใช้ตัวเล่นควันแต่เก่ง
จริงวางควัน
ไอ้เรา
ครับเก็บเล็กยนต์ลง
เก็บแล้ว
ว่า ก็เราเล่นว่าอย่าลืมเล็กยนต์นี่กว่าป้าแทงตายโหไม่ทันเมื่อนั้น อ่อนแบบมวยตัวน้อยเลยว่าเคยเก่งว่าเคยสมบูรณ์แบบทุกอาวุธมัดเท้าเข้าโชคนะเอาแบบนี้ก็ได้แต่อย่ามุงมันกับมวยเกาหลีกัน
ปั่นเพื่อเราไม่ทาเพื่อนชกแต่ก็เล่นคว้านปั่นเพื่อนว่าต้องการยั่วเขามีโทสะได้ถอดเสื้อเร็วๆเมืองไม่มีอะไรอะ จริงมันมาไขหวาน้องรามาทุนน้องตาจกอย่าเล่นอาวุธ ลูกผู้ชายพลายมีอาวาจาซัดกับเพื่อพูดคำในคำนั้นชกต่อยออกกับแบบมัดลุ่นๆเลยว่าเลยใครปากลิ้นมันถ่ายทับกันก่อนเฮ้ยเอากันด้วยมัดชัดกันด้วยเข้าเอากันด้วยแข็ง <laughs> เรียกว่าใครนอนเอือกแดงมาฮีป่าเบนกัน ถ้าเก่งจริงไอ้รามมันอย่าเล่นคว้านะถ้ามึงเก่งจริงตุ่มพระตา
ไอ้ร้อย อย่าควรจัง เล่นควันไปตุ่มปลา
เพื่อเอาคุณจะความพอกมีดเน็บไปพี่นุ่งขมัยปีดร้อยเลวเลย นายน่าจะแกวางความที่ในลำแล้วมันตกชกต่อยกับเราโอ้ โลแล้วนี่ก็โกรธวางก็วางไม่หาเห็นจะเปรกวางแล้ว ออกมารามาจูนมันทิ้งความ บอกว่าพาหน้าเรือน รามารุนทิ้งควันนี่เมืองตอนเราปานาเรื่องละใจโกรธเครื่อง เอ็กซ์ทาว่าจะลวงหนวกไอ้เรา สิ่งกับเสื้อมาจนปนาละดวนกันดู ใครจะอยู่ใครจะไปหานนหรือยมมาบ้าน เก่งจริงตัดเสื้อตาเพื่อนเลยเลือแต่กางเกง ลูกนักเลงใจกีละ หรือว่าแกไม่แกร่ง ให้เราผู้เครื่องแค้น ออดเส้นเดือดดันพ่อไทยันโดดเข้าชัด เอามาสู้กันแบบมัดมวย เฮ้ยเอากันแบบมัดมวย ในรามาสูน มาท้าทายคนอย่างเราชกมวยไทยมึงผิดคาดแล้วเพื่อนเฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวดิ แกแน่จริงเราไปถอดเสื้อโดยกางเกงขายาวออกให้หมดมีแต่กางเกงในตัวเดียว ออกกันแบบกติกามวยไทยทุกอย่างตกลง เข้ามาเราพร้อม เอาเลยนะฉันก็พร้อมพอยกที่หนึ่งเอ็ม พี่เมืองครับ เห็นไหมที่หน้าอกไอ้เราเห็นแล้วครับป้าในรูปเราจับยัน นี่ไอ้นุ่มนี่เต็มในชีมสั่งไอ้ตามไอ้พบแล้วป้าไปแกได้บอกเรื่องพ่อน้องรามครับมันเลยครับพบเขาแล้วแต่เราท้าเขาแล้วมึงท้าแล้วชกไอ้พอไปพิธีเขายอมแพ้ ครับอันมาในร้านฉันไม่ช่วยโอกาสหรอก เอามาไหนเอ้ย มาในอาชีมาในอาชีจ้ามจ้องเมื่อจ้ามจ้องเมื่อไอ้ ก็อย่ามัดกลับโลกกลับโลกลุยกันกลับโลกลุยแล้วอ๋อแม่บนวนไม่ใช่ว่าเข้ามา
ชกลองทิ้งชก
เข้า ว้าย ไอ้กัดหูแล้วกัดหูแล้วอย่าติดตาโอ้ยกัดหู
เย้ นักมวยอย่ากัดหูผิดกติกาเย้ โอ้ชกไอ้เราชกเอาน้อง ถีบหน้ามันเอา โยนเข้ามาชอกตัดมาแล้วเย็นตาทิ้งแต่เจ๊กเลย
อย่าประมาทคู่ต่อสู้น้องเราฝีมือน้องรามนั้นไม่ใช่ย่อยนั่นครับ ไอ้เรามาทุกไม่ต้องถอยน้องอย่างซ้ำคมเลยฮะถูกต้องตามตำรามวยไทย แย่มัดชายนำไม่คดไปเบิกทาง หนึ่งสองสามช่วยอามารับประคัด เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เตะกันเขาเดือดใจไว้เดือดใจไว้
ไอ้ต้องไอ้ ต้องมึงอะกูมาน้องมาจอกจะโคแล้วมาน้อง
กูเจ็บควันแล้วว่าป้าดิ
กูกัดมูกอยู่เหมือนกันนะที
แม่มตั้งตัวตั้งไม่สู้ไอ้นู่นเจ็บควันนี้กัดมูกเคี้ยวเรื่อยกับมือเท้า
หยุดแต่มึงอย่าจำเจ้าจ้ะ
เข้ามาในรามรุนเข้ามา
เอายกที่ส้มน้อง
ลุกขึ้นมาเลยนะลุกขึ้นมา นึกว่าแน่ มันทนุกระจกกินน้ำลงไปเป่าคนด้วยแล้ว เพื่อน้องรามโพธนาเป ปิดไม่ทันทองโดนเข่าลอยปลายกลาง
ใจโยเอ นานกตนยกซ่องเอ็นตาจินแจกกันจังแล้วดีกันดีเรามวยเตยความป้านี่มาต่อยกรุงเทพได้ไม่ต้องต่อยปูจอน พี่เลี้ยงไม่ใจเวอร์นักมวยนานก พี่เลี้ยงนั่งเคยว่ากลอนจมนักมวยแล้ว
รู้แม่พูดรู้ก็ลารู้นั่งเคย ตดจริงไงตดนักมวยเหยียดแม่มนี้
เก่งบูจ้ามันยิง แล้วสวัสดีท่านที่รักนะเมื่อมวยมันพักยก
ว่า
สวัสดีท่านที่รักเมื่อมวยพักยกเราชนะนก ปูเอ้ย ต้น ยกทรง เชื่อลูกก็เนี่ยกูดังมันคนกายนักดังหู
หรือไม่เป็นนกยกห้าพอได้เล่นนานนักอีก
โอ้เห็นตาทินไม่เจ็บได้ผู้บุบทำ
เอานักมวยนกนานชาแล้ว ปีเรื่องมากรรมการมายืนรับเนยมามีระดับ1 2 3 4 6 7 8 9 20เฮ้วเฮ้วไปแล้วว่าขดอไปแล้วไปนอนปี้อยู่แล้ว นับปรีดไปในแข้งแม่มเก้าเลย20นับใหญ่ออกขึ้นทัน ชอบมันกรรมการเกาหลีไอ้ปรีดนี่นะ เพื่อนน้องรามครับยังไม่ให้มึนตีครับลุกขึ้นนะครับนอนได้นานๆโอ้โหเมือง ดาวกระจายเต็มคว้าแล่งไรเข้าลอยปลายข้างนี่อะไรยอดอาวุธมวยไทย เก่งน้องเรานี่กว่าป้าจกมวยไทยก็ยอมรับ กลับเครื่องมัดเท้าเข้าซอก ไอ้เขาไม่เมืองไอ้เลยครับไอ้พื้นไม่รู้ ไม่ไอ้ไงไปตาตายเขาจกตอนแล้วก็โดนน็อกอะ มึงอย่าเสียใจแต่เราเบิร์ทำไมใจหมักหนาที่ลูกผู้ชายนั้น ใจสักขาคือไม่ถึงมึง ลูกผู้ชายเจ็บเท่านี้ข้อกินมากว่าเราแพ้คุยมือกันจงมวยแต่เราชนะด้านความคิด หมายความว่าถ้ามาจะลอยมันทอดเสื้อตอนเราเก่งชกกับมึงเด็ดป่าในโรบโรจัดจันขนาดมึงไม่ภูมิใจนักหน้าเจ็บตัวนิดนึงแม่โอ้จริงด้วยขอบคุณเมืองเทสติผม ไปใช้เส้นนวลเก่งหรอความจริงเก่ง เอาอีกไม่ได้ละ ฉันโอกาสได้แก้ตัวอีกยกหนึ่งเอาไหมพอเลยครับคุณเราพอแล้ว ผมปิดคาดเลยไปท้าครูมวยโอ้ยยอดมวยไทยจริงๆเจ็บตัวฟรีเลยวันนี้ เพื่อควายเลยไอ้เมืองเวทเมียมทำพอได้ว่าใครดอ มาท้าปักพวกก็ชกอำพบไปเลยเห็นไหมมาเห็นไหมครูว่าแล้วเล่นกับลูกชิดไอ้เข่งมันเนี่ยกินดี นี่ขนาดลูกชิดนะพอปนี้ตะตุกอาจารย์นั้น
ป่านนี้อาจารย์ตายโหงแล้ว
อาจารย์มวยเปรตแม่งชกกับกูร้องที่กัดหูกูเลือดเปลือ เรื่องมวยมาเลยกัดหู แม่ไม่ว่ากูไม่เอาเปรียบไม่เอาลดน้ำหนักใช่ กูกัดหู ง่าพื้นมามึงใจหน่อยมาปาดชิวหูแหกอีนึงมาพื้น ถ้ามึงทนไม่ไหวกับมึงแกหูออกถ้ากูพาไปบัตรีไอ้ร้านไหนแม่ในกรุงเทพบัตรีหู ร้านพี่น้องบัตทองชัดไอ้ตาย พี่น้องกูเปิดร้านบัตรีหู เนี่ยไอ้หูมัดแม่นักถ้าได้ลูกชิดกูคนนี้โลตาคนโลมัดนักไอ้นัวบักไข่นัวเขาอยากไอ้มัดตาไหลควายไอ้ลูกชิดกู
กูเป็นลูกศิษย์ป่าเนี่ยแล้วว่าลูกศิษย์มวย
มันขาดหุ้นไปสักพักแต่
ว่ากูยาวไม่เหม็นว่า
มาใครเอาขนาดว่าควายกำต้อยพุดลุง อยู่หน้าต้อยควายตายจริงไอ้ปีนั้น นั่นต้นมันเรียกกูไปต้อยแต่กูไปต้อยแล้วป่านนี้กูไม่ตายด่าซะเอาเลยเจ็บแม่งคนเดียวตายทุกอย่างซะโอ้จริงกูลืม ใกล้ต้อยปั๊บเดียวพุ่นควายรู้มัดไปอยู่ในพุ่นควายจะมัวชอก แล้วพุ่งควายจะก็ทำกระดาษสมุดแกชอกเดียวทีเดียวเฮ้ยไม่เชื่อตามกูไอ้แข็งเลยจริงไม่จริงไอ้กูไอ้กูว่าอยู่ก็รุ่นไม่ไปนั้น ที่มันต้อยควายพุ่งรู้ควายพัวควายเมีย แม่ควายนี่ แม่ควายแล้วนั่งตังเนี้ยวตอนฟิวเนี่ยมึงคว้างจากกูพูดอยู่นะมึงคว้างกับผู้แม่ปลังกับมูกหรอก มาใกล้ต้อยควายเมียแม่ควายที่มันต้อยปั๊บเดียวอีกมัดไปอยู่ในปุ่นควายจังหวะชอกมันต่อยข้าวที่พวกไม้ต่อยข้าวต่างตายย่างกัน
แม่ว่ากูชอกอีควาย ยังไม่แม่นับกู
ยอดเยี่ยมจริงๆคุณเราผมไม่นึกเลยว่าฝีมือชกมวยไทยคุณจะไร้เทียมทานแบบนี้โอ้ย ถ้าต้องการให้แกมือเวว่าเนยโทรศัพท์ติดต่อเลย เลิกเลยโทรศัพท์ ชุนจ้างโทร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 อย่าโทรเพื่ออย่าโทรเวทแม่ไม่เบอร์เลยใช้ได้กันนั้น แล้วมาเรื่องอะไรกันในรามาชนเราคุยกันดีๆนายมาท้าเราชกต่อยอย่างเงี้ยฉันงงไปหมดแล้ว นั่นแหละครับมาเรื่องอะไรล่ะครับติดพูดดีๆมาท้าเราชกต่อยนั้น ไม่มีอะไรครับ ที่ผมท้าทายคุณชกต่อยต้องการจะพิสูจน์อะไรในตัวคุณบางอย่างเท่านั้น อะไรในตัวผมที่คุณจะพิสูจน์ปานในรูปเราจับจากที่ทรงอกคุณครับผมจึงลงให้คุณถอดเสื้อตายแล้วพี่เสียรู้มัน เป็ดพอไม่โม่นี่โม่ขี้ร้อนนี่บอกใคร ร้อนก็ถอดเสื้อเลยปานอย่ามาแล่เอาอย่ามาแล่ใช่เชื่อจ้ะ
ไม่รู้ไม่แล่เพื่อเปิดแล่กันบูดแต่ยังไม่แล่อยู่
แล้วมันปลื้อนี่บอกใครที่จะต้องลงทุนเจ็บตัวชกต่อยกันตรงไหนไว้แก่ถอดเสื้อนั้น เพียงแต่ปรับความมาต้องอีเล่ปานแดงนั้นพันเพื่อแบบมันมาเชิญชูมาแล้วแก้ตัวนี้
ไม่กำหนด
หรือจะมีการแก้ตัวของนายในรามาชนไม่ใช่ครับการลาไว้แก้คว้างเลยครับเรื่องอะไรที่เราจะต้องชกต่อยนั้นตัดปัญหา ลาไปเถอะครับ เรารายละเอียดไปทั้งหมดครับ ลามาเลยอย่าแช่เราถ้าไม่เราบอก เรื่องเรากับบอกกับมันไม่เหมือนไอ้ความหมายพิษกันแน่ต้องพิษกันตรงนี้เราไปเรื่องไปเราเป็นนิทานถ้าบอกเป็นยูเขาทำไมเพื่อชูน้ำตาลนู่
เก่งปุดเลยปัญญา
เพื่อไม่ปัญญาคุณน้องเคยมึง
จัดใจโอ้ไง
ก่อนไม่จะเล่าความจริงทั้งหมดว่าทำไมผมจะต้องท้าทายคุณชกต่อยคุณราหูครับผมกราบแทบเท้าขอขมา ที่ได้ลาบละลวงล่วงเกินไปชกต่อยคุณนะไม่เป็นไรลูกผู้ชายขอกินมากกว่าลุกขึ้นเถอะได้รับแล้วเล่ารายละเอียดไป ครับ ชีวิตได้มาชวนเกิดมาชาตินี้ตั้งชาติกับอาภัพนักตั้งแต่เล็กมีแต่แม่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ แม่ผมบวชเป็นนางชีจำศีลแปดอยู่ที่สำนักป่ากิมวัน เป็นป่าที่มีอากาศหนาวเย็นเพราะมีหิมะตกตลอดฤดูหิมะ ผมพยายามถามแม่ตั้งแต่จำความได้ว่าพ่อเป็นใครแต่แม่บ่ายเบี่ยงไม่เคยบอกพ่อ ว่าอยู่ที่ไหน ผมถามเรื่องพ่อครั้งใดแม่ร้องไห้ทุกครั้ง ในที่สุดเมื่อท่านอดรนทนไม่ไหวจึงบอกว่ารามเอ๋ยถ้ารามต้องการจะทราบว่าพ่อที่แท้จริงเป็นใครนั้นได้รามพาเหล็กยนต์ปัญหาไปถามเขา ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีถ้าถามว่า บอกยนต์นั้นอยู่ที่ไหนใครตอบบอกยนต์นั้นเหล็กยนต์อยู่ที่ไหนใครตอบได้คนนั้นแล้วพ่อผมเนี่ยจะพาผมไปหาพ่อ ผมมาพบคุณราหูครับ สงสัยตั้งแต่แรกที่ได้ยินชื่อคุณชื่อราหูน่าจะมีปานแดงรูปเราจับจัดกลางเป็นอกที่ผมปรารถนาและต้องการ จนเหลวจนรอดผมก็ โชคไม่ดี ที่มาขัดใจเรื่องบทยนต์ปัญหาผมและเหล็กยนต์วิเศษคุณที่ก่อนที่จะต้องท้าทายกัน ในที่สุด ผมลงทุนเจ็บตัว ตั้งรู้ตัวเองว่าสู้คุณไม่ได้ในเชิงมวยไทยแต่จำเป็นต้องท้าทายคุณให้คุณถอดเสื้อชกต่อยกับผม ผมเห็นแล้วปานแดงรูปเราจับยันกลางเป็นอกครับ ผมกราบแทบเท้าสงสารเด็กกำพร้าพ่อที่มีปมด้อย ไปถึงแม่ชิเอแม่จะบอกรามจะเตียพ่อรามคือใครได้โปรดครับ คุณคนเดียวท่านนั้นที่ทำให้ปัญหานี้กระจ่างได้ผมกราบครับไม่เอาในราม อย่ากราบลุกขึ้นมาที่จะไม่เอาใจอายุสั้นลุกขึ้น ได้โปรดไปกับผมนะอย่าเลยกับน้องเรากับไอ้โต้งไหว้ทักษะพลิก
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุมพบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทป CD วิดีโอ VCD DVD และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ตรังและสุราษฎร์ธานี
บริษัท IQD Media จำกัด สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย